พี่น้องรู้บ่ว่าในฤดูกาลหนึ่งหนึ่ง มันสิมีของแซ่บอยู่ตามฤดูกาล ช่วงฤดูกาลลมหนาว กำลังมาเยือน สิมีนกครับ นกหลากหลายชนิดเลย ที่มาเยือนทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราครับ หลายผิดปกติครับในฤดูนี้มันสิมาเองโดยอัตโนมัติครับพ่อแม่พี่น้อง
โซฟาแล้ว
แต่บ้านเราก็สิมีวิธีการครับหาอุปกรณ์อุปกรณ์ไปหาดักนกตามวิถีชีวิตแบบโบราณครับนานๆมาแล้ว เพื่อเอานกมาทำเป็นเมนูต่างๆครับบ่ว่าสิคั่วสิอ่อมสิผัดครับพ่อแม่พี่น้องได้เบิดครับสิลาบสิหยังสิต้มก็ยังได้ช่วงนี้มันครับพ่อแม่พี่น้องมันหยาบๆกำลังดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
เรามีอยู่ดอก
ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ทางทีมงานผู้บ่าวไทบ้านทางบ้านเชียงเพ็งกับบ้านผมเองนี่แหละครับก็สิได้ รังสรรค์เมนูคั่วนกครับพี่น้องมื้อนี้สิคั่วนกครับ
ว่าตุ๋นไก่นี่คือเนาะใบยี่หร่า กับผัดใส่เนื้อ
ผัดปลาดุกด้วย
ผัดปลาดุกใส่ใบยี่หร่านี่ เข้ากันนำบ่ สู้สู้กะเพราได้บ่ เด็ดเลยเด็ดเลย ได้กัน
ครับมื้อนี้ก็รังสรรค์โดยน้องชายครับน้องนุกครับมื้อนี้ รังสรรค์โดยน้องครับ น้องชายครับฝีมือสุดยอดครับในการรังสรรค์อาหาร มื้อนี้ทางทีมงานก็สิคั่วนกแซ่บๆครับ นกมาแต่ไร่แต่นานี่ครับไปดักเอาครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่ผักแล้วครับ ผักไส้ตันผักบัวผักหยังครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับสุกเลยนะครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ขัวนกหน้าบ้านเฮานี่แหละครับนกรวมมิตร
ไปจนต้นอย่าเป่าเด้อ
ปิดคลิปเด้อ
โคตรนะฮะ
เฮ้ยมันยังคือจัดไป แซ่บ
ลำอยู่ พอดีลำผมน้ำก้นนิดๆซี่มึงไหนบ่วงตีแนว
แซ่บบ่ บ่ตีนะเอามาตีคนเลย
บ่
แซ่บด้วย โอ้ยนี้ยังกินแซ่บด้วยเนาะ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
กินนำกันแซ่บนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง พอได้เว้าได้หัวได้คุยม่วนกันครับ แต่สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ก็บักไวน์ขาวสี่สิบปีนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สิลาในบรรยากาศกินข้าวกินน้ำนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอลาเด้อพี่น้องครับ